สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องบอนสีของเราในสวน ยุบใบออกหมดเลยเหลือแต่หัว แล้วเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเอ๊ะต้นไหนเป็นยังไงโรคอะไร สาเหตุอะไรถึงได้ยุบไปใช่ไหมคะ ป้าสุก็แนะนำว่าถ้าเขายุบอ่ะ บางทีเราปล่อยทิ้งไว้หัวอาจจะเน่าได้ เราก็ขุดเขาขึ้นมาเลยค่ะ ขุดมาอย่างต้นนี้ป้าสุ ขุดมาแล้วเอาวางรวมไว้ในในกระถาง ซึ่งไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดแตกหน่อมาแบบนี้ เนื่องจากเขายุบเหลือแต่หัวป้าสุก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่จะสับสนว่าเขาคือต้นอะไร เพราะป้ายเขาหลุดหายหมดป้าสุก็เอามาใส่ไว้ในกระถาง ปรากฏว่าได้ฝนแป๊บเดียวงอกหมดเลยค่ะเนี่ยดู ก้นกระถางนะคะเขางอกออกมาหลังก้นกระถางเลย ซึ่งบอนสีเนี่ยเขาตายยากอยู่แล้ว ปัญหาของเขาคือบางทียุบใบไปด้วยโรคด้วยเพี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันหนึ่งเราก็เอ๊ะจะทำยังไงดีเดี๋ยวเราจะลืม อย่างต้นนี้ชายชนเป็นชิ้นผ่าดูนะคะเนี่ย ก็ยังเห็นชิ้นผ่าอยู่เลยป้าสุก็ดึงชิ้นผ่าออกมาวางไว้เฉยๆ ไว้ในกระถางที่ระบายอากาศหน่อย แล้วเขาก็งอกหมดเลยเห็นไหมคะอันนี้คือ ขอมดำดินอะไรประมาณนี้ค่ะต้นนี้นี่เลยค่ะ เป็นบอนโบราณนะคะ แล้วป้าสุก็เอามาวางไว้ เฉยๆบังเอิญว่าช่วงนี้ฝนตกงอกกันหมดเลย ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่ เมื่อน้ำมาเนี่ยค่ะน้ำมากันเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเกิดสวนของเราเลี้ยงบอนสีไว้นอกตู้ แล้วไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เราก็ออกไปถอนมันเลยนะคะถอนออกมาแล้วก็ตัดราก ตัดใบออกให้หมดแล้วก็วางผึ่ง ในตะกร้ากระจาดที่เขาระบายอากาศได้แบบนี้ค่ะ เราตัดรากตัดอะไรล้างให้สะอาดเลยนะคะ ทิ้งไว้ได้สามเดือนเลยค่ะ อาจารย์ผจญท่านบอกว่าเอาทิ้งไว้ได้สามเดือนให้เขาเซ็ตตัว พอสามเดือนเสร็จเราอยากจะปลูกหรือเดือนหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราเราพร้อมจะปลูกเมื่อไหร่เราก็เอาลงไปปลูก เขาจะแตก หน่อใหม่คือแตกเอ่อต้นใหม่เยอะๆเลยนะคะเป็นกอแล้วก็จะออกดอกเป็นวิธีบังคับให้บอนสีออกดอกพร้อมๆกันจะได้เอามาผสมเกสร เนี่ยนะคะดูหัวเล็กหัวน้อยที่ป้าสุ เก็บมาจากเอ่อบอนสีที่ยุบใบลงไปด้วยเชื้อราด้วยเอ่อเพี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยดูซิต้นเนี้ยเขาก็แตกใหม่ของเขาได้วัสดุมาวางไว้เฉยๆแค่โดนฝน เห็นไหมคะว่าป้าสุยังไม่มีว่างที่จะเอาลงดิน นี่เลยค่ะเป็นวิธีแก้ปัญหาดีกว่าปล่อยให้บอนสีเราลอยไปกับน้ำนะคะเพราะช่วงนี้เดี๋ยวฝนจะมาอีกระลอกหนึ่ง บ้านไหนที่ต่ำๆแล้วเลี้ยงบอนสีไว้อะ บางทีเขาอาจจะลอยไปกับน้ำเราก็จะเสียดายใช่ไหมคะ เราก็ถ้าจำเป็นจริงๆเราก็ดึงต้นเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตัดใบตัดราก เอาวางไว้ในกระจาดขนมจีนอย่างนั้นก็ได้ค่ะ กระดาษเล็กๆแบบนั้นน่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง แล้วอยู่ได้ถึงสามเดือน แล้วถึงมาปลูกก็ได้แต่ถ้าเราว่างเราก็ น้ำไปแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยทยอยปลูกก็ได้นะคะ ป้าสุเอาวางไว้เนี่ยดูซิยังขึ้นเลยไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะสวัสดีค่ะ